ไม่ เอาไว้ ไว้ ไว้เห็นกี้ไม่ได้เหรออ่อยกี้เหรอโอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
ไอ้สามหน่อย
ไปแล้ว
เอาหากูกับนี่มันต้องกินว่าหอย แต่นะกูจะมาเพื่อนถึงกันขนาดนะ
กี้มาเล่นกับน้องหน่อยนี่น้องอ่อยแล้วนี่ เร็ว วัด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  ไม่ยัง จะเลี้ยงเบียร์เหรอเออจะเลี้ยงสปายเหรอ จะเลี้ยงสปายเหรอ จะเลี้ยงสปายเหรอ รถตัด จะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ <coughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาคนละข้างเอา
<laughs> กี้ไปกี้ไปขโมยตุ๊กตาหน่อย <laughs> พ่อใหญ่นั่นเอินไปมันบ่ไปบ้านนั่น <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs>
ไปดีกว่า
ไป อยู่ในบ้านอ่ะไปอยู่ในบ้านกับพี่เขาไปลงไป